สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า วันนี้ก็จะพามาเลาะตลาดนัดโคกระบือดอนทอยนะคะ วันจันทร์ที่เจ็ด ธันวาหกสามค่ะ เช้ามืด อากาศหนาวนะคะมื้อนี้ อากาศเย็นนะคะ ที่ดอนทอยค่ะ ดอนทอยนี่อยู่ตำบลสามัคคีพัฒนาอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครนะคะ ที่ดอนทอยนะคะ เปิดทุกวันจันทร์ค่ะ ตั้งแต่เวลา ตี สามตีสี่เลยค่ะ บางคนบางเจ้าคนก็มา นอนอยู่พี่นะคะ มาแต่ทางไกล ที่ตลาดดอนทอยนะคะ เริ่มค่ะ ตั้งแต่หกทุ่มพุ่นละ ตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ ห้าหกเจ็ดโมงก็เลิกแล้วค่ะ แปดเก้าโมงก็ละลายสลายแล้วค่ะ มีการผิงไพ่พร้อมหมดเลย อากาศหนาวแล้วค่ะ อากาศเย็นแล้วค่ะ อากาศเย็น มาเบิ่งกันเนาะค่ะ ราคาควายมื้อนี้สิเป็นได้ได แต่ควายข้างบ่หลายนะควายน้อย ใหญ่บ่ทัน มันน้อย มันใหญ่บ่ทันค่ะ ผิงไพ่นี่ อากาศเย็น หารุ่นน้อยๆนี่รุ่นน้อยนี่เท่าไหร่เนาะ รุ่นนี้ สองหมื่น สองหมื่นไปปลายแล้วรุ่น ประมาณนี้นะพอ สองหมื่นไปปลาย ผิงไฟค่ะ อากาศเย็นเย็นนะคะ
โพไทยเท่าไหร่โพตัวนะโพ โพไทย
ผมจะขายขาดทุนนี่ผม
อัน หากรูปตลอดหากซื้อตลอด
ซื้อซื้อเงินเซ็นมา
โอ้ซื้อมาเห็นมา
ฮะเจ็ดหมื่นแปดเพราะ
เจ็ดหมื่นแปด เจ็ดหมื่นแปดสันรุ่นนี้ สองแม่ลูก เจ็ดหมื่นแปด
ลูกแม่ได้วัน ไม่ลูกผู้ได้ วันมึงไปใส่
อ่ะคนละโคมบ่ ว่ามีแสงพร้อมเด้
ไปใส่
ตาควายมีแสงพร้อมเพราะว่าใช้แฟลช <laughs> เนี่ย
กล้วยไอ้หนองโอ้แม่
เพราะว่ายังยังมืดมืดยังยังบ่แจ้งปานใดเนาะ ก็เลยใช้ <laughs> เจ็ดหมื่นแปด นี่
เอาเอาแต่แม่มันห้าหมื่นพอ
โอ้เอาแต่แม่สัน
ห้าหมื่น
โอ้โหคนนี้มีตา
ว้ายสี่จังไหนเขาให้คนสี่สิบห้าแล้ว
ตาแสงเลย กำลังต่อรองกันพอได้เพิ่น
กล้วยลูกเดียวนี่กล้วยลูกเดียวนี่
โอ้ตัวนี้สูง ค่อยเท่าตัวนี้สูงนะ
ห้าหมื่นพอขายแม่มันน่ะ
อยู่ทุ่งนาผมล่ามอยู่ทุ่งผมก็จอบอยู่ใหม่อย่างมาขาย
เพราะมีดอนหนึ่งดอน
เมื่อคืนเราตีกินอ่ะ
มีหนึ่งดอน โอ้มีแสง มีแสง โอ้ยพากันพากันหนาวพากันจุ้งกันอยู่พอ เดี๋ยวไปถ่ายทางนั้นก็สิมาถามราคามันยังมืดอยู่ยังไม่เห็น นะโอ้หมอกหลายขนาด หมอกหลายมันหนาว มีการเซ็นดิ เซ็นในตลาด ขายจับเสือก ในตลาด โอ้ อากาศหนาวหน่อยเย็นนะ เย็นจะจอดเลยบางในหมอกนะคะ หมอกขนาดเลย หมอกหนา มันก็เลยหนาว โอ้ควายใหญ่ ควายลำใหญ่ ลำใหญ่ โอ้ ทางนี้คือใหญ่แท้สูง เดี๋ยวหาตัวสูงสูงก่อน สูงสูงใหญ่ๆ อะไรคะ
มีคนครับ
โคมนี่บ่ โคมนี่ติ
ครับผม
กับโตคุณบ่
กับลูกครับลูกตัวเมียนั่น
ลูกตัวเมีย
ครับ
แสนสี่ห้าพัน
แสนสี่ห้าพัน กับลูกตัวเมีย ท้องว่างนะแม่โอ้แม่คือสูงแท้
สูงครับลูกก็สูง
ลูกก็สูงพอดี
แม่ก็สวยลูกก็สวย
ลูกก็สวยแม่ก็สวย
ร้อยสี่สิบพอได้นะ
เจ๊มาลงเฟซเจ้า
ร้อยสี่สิบพอดี
นี่แม่คุย
ค่ะ
ให้มาลงนี่ดิ หัวหัวลิบ
โอ้ยท่วมหัวคือตัวนี้ดิ อันนี้ได้ห้องเขาได้ตัวนี้
อันนี้ห้องเจ็ดหมื่นเจ็ดครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ด
โอ้โหอนาคตพ่อพันธุ์
อนาคตพ่อพันธุ์จักปีแล้วคะ จักปี
สามปีกว่าครับ
สามปีกว่า
พันแท้หนึ่งคู่
พันแท้หนึ่งข้อโอ้พันแท้หนึ่งคู่ หนึ่งข้อเลยใช่
ร้อยร้อยห้าสิบ
สูงร้อยห้าสิบ
น่าจะได้ คนสูงสูงสูงร้อยแปดสิบ
พอดีซ้ำพูดเลยเนาะร้อยห้าสิบค่ะ ซ้ำอันผู้จับคอเสือกจับเสือกคือเลย สูงร้อยห้าสิบ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่ เบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกห้าหก
หกห้าหก
เก้าเจ็ดแปดเจ็ด
เก้าเจ็ดแปดเจ็ด โคมนะคือกันเนาะ
ครับผม
โคม โคมแม่ลูก อันนี้ก็เบอร์ในห้อยแบงค์คือกัน
ครับผมติดต่อมาได้เลย
ติดต่อมาได้เลย
ไม่ไกลส่งฟรี
ไม่ไกลส่งฟรี ถ้าไม่ไกลส่งฟรีนะ แถวนี้ ตัวใดอีกคะ
โคมดอนอยู่เดี๋ยวครับ
ใส่ใส่โคมดอน
นั่นนั่น
โคมดอนเท่าไหร่โคมดอน โคมดอน ดอนดอน นี่ก็ของนายฮ้อยแบงค์คือกันนะคะ ห้องอะไรคะนี่
ลูกตัวผู้ครับแปดหมื่นห้า
ตัวผู้แปดหมื่นห้า แปดหมื่นห้าตัวผู้ อะไรกัน ทักมาได้ค่ะที่นายฮ้อยแบงค์นะคะ
ติดต่อมาได้
ติดต่อมาได้ค่ะที่ศูนย์แปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกห้าหก
หกห้าหก
เก้าเจ็ดแปดเจ็ด
เก้าเจ็ดแปดเจ็ดค่ะที่นายฮ้อยแบงค์นะคะ
แม่หนุ่มๆนะครับ
แม่ยังนุ่มอยู่
ลูกตัวแรก
ลูกตัวแรก ลูกตัวแรกสั่น ยังนุ่มอยู่ ดอน มีดอนหนึ่งตัว ในตลาด ของในห้อยแบงค์ ติดต่อมาได้ค่ะ ที่ในห้อยแบงค์เซกานะคะ โอ้ตัวนี้ ตัวนี้ก็ตัวผู้ มีลายมี มีถุงเท้าอัน เวลาหนาวอากาศหนาวหิงไฟ เย็นเย็นอากาศเย็นเย็น อากาศหนาว ตัวนี้ ตัวนี้ตัวผู้หรือตัวแม่นะตัวนี้ ตัวผู้หรือตัวแม่ตัวนี้ จ๊ะเอ๋ <laughs> อย่าอย่าอย่า อย่าเด้งใส่แล้วอย่าเลงใส่เลย โอ้ตัวนี้ เพราะมีแต่ตาเต็มเลยทางนี้ทางนี้ตาเต็ม บรรยากาศจะออกเย็นๆนะคะมันหนาวๆมันมืดหมอกหลาย ที่ตลาดดอนทอยนะคะ จันทร์ที่เจ็ด ธันวาหกสามค่ะที่ดอนทอย โอ้ ตัวนี้ของไผ่ค่ะ
ไปหันเมื่อวานพายายไปสามมือเรียกกันเลยสี่มือเรียกกัน
เพราะ ของพ่อบ่
ของ ของ
มันก็บ่เห็นแล้วไปบ้านอุ่นน้ำเมื่อกี้
ฮะ
เราจะได้เจ็ดหมื่นปลายเจ็ดหมื่นเจ็ด
ของไผ่ ของไผ่ เจ็ดหมื่นเจ็ด โคมนี่บ่
โคมนี่แหละ
เจ็ดหมื่นเจ็ดว่าซั่น เจ็ดหมื่นเจ็ด
เพราะอะไรมันเจ้าเป็นลูกของไม่ว่าอยู่
ใส่
ต้องค่อยๆหน่อย
โคมนี้เจ็ดหมื่นเจ็ดค่ะ ตัวเมีย ตัวใดอีกเนี่ยเพราะ ควายตัวใดอีกเนี่ย
ชอบต้มเย็นนั่นแหละ
โคมเดียวนะเจ็ดหมื่นเจ็ด ถ้าสนใจ โทรมาเบอร์ใด
เบอร์ตะทำหมดแล้วครับ
บ่ โอ้เบอร์เบอร์ไปใส่แล้วไปใส่แล้ว พุ่นละไปพุ่นละ อันนี้รุ่นนี้รุ่นรุ่นเล็กเล็กรุ่นเล็กรุ่น รุ่นเล็กรุ่นเล็ก
เอวแล้วคนมวยคิดบ่ได้ มวยคิดได้เห็นบ่เขาแข็งแข็งปึ๊กปึ๊กปึ๊กกันเลยนะมวยคิดได้
ได้แต่เพียงเจ้าว่าอยู่เกี่ยวเข่าว่าเจียมมันสิได้บ่
เออหาเฮ็ดไปทั่ว เออเกี่ยวเขา
เดี๋ยวมีแต่อันแต่รุ่น
รุ่นนั้น
รุ่นเล็กรุ่นเล็กรุ่นกลาง รุ่นกลาง
มีอยู่เขาบ่ให้ เออถามนะถามนี่พวกนี้ก็ถาม บ่ให้ว่ากล้วยกูนี่
โอ้มีแต่รุ่นเนาะมีแต่วัยรุ่นเลยผู้เดี มีแต่วัยรุ่น มีแต่วัยรุ่นวัยรุ่น
เอาห้าแปดไว้ไว้
โอ้ห้าแปด
เดี๋ยวกำลังขึ้นกัน
ห้าแปด ใส่ห้าแปด <laughs> ห้าแปด
แนวไก่ผู้ใหญ่ผู้วิ่งตาย
<laughs> ห้าสิบแปดสันโธ่โหรุ่นนี้ห้าสิบแปดพุ่นเด้ กระเซินสิรุ่น ใหญ่เนาะเซินสิรุ่นใหญ่ๆ ใส่สามแปด ใส่สามสิบแปด
เออเศร้าอยู่แหละตอนเขาเอาไปเผา
<laughs> โคมนี่ดิ โคมนี่ของจับบ่
ก็ครับผมคนไม่ลุ้นเออก็เหลือเกิน
เท่าใดแสนหนึ่ง
หมื่นปลาย
แสนหนึ่งอ่ะสัน โคมนี่แสนหนึ่ง ตัวเมีย ลูกตัวเมีย ลูกที่เท่าใดน่ะ
ประมาณสามลูกครับ
สามลูกนี่แหละสามลูกนี่แหละติ แสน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 ทวนทวนบ่
ครับผม
แสนทวนทวน ถ้าสนใจอัน โทรมาเบอร์ใดคะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์หก
ศูนย์หก
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
สามสามแปด
สามสามแปด เซกานะคะ ในหอยหอยรุนเซกาค่ะ มีมีตัวใดอีกนะคะ
นี่นะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็แสนหนึ่งครับ
ค่ะ แสนหนึ่ง
อ่าให้ลูกนี่มันกำลังหยันเนี่ย
บอกโอ้ ใส่ใส่ใส่บ้างดู แสนตัวนี้ก็ดีสัน
หน้ามันเนี่ย
อ่า โอ้ อันนี้ก็หนึ่งแสน โทรมาได้ค่ะ ทักมาได้ค่ะ ลูกยังคะนี่ ลูกไหน
สายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดร อืม ลูกสายเพชรอุดรนะคะ
ได้ไหม ตีได้ไหมผมไม่ได้แสนหนึ่งว่ะ
แสนหนึ่งหนึ่งแสน สายเพชรอุดร อ่า มาโชว์กล้องหน่อย ผู้ดีผู้ดีจึงใส่กล้อง เพิ่นเปิด ตัวนี้ตัวนี้บอกค่ะแล้วก็ตัวนั้น
เออกับสองตัวนะครับ
โอ้ควายแม่นางค่ะควายแม่นาง
ตัวนี้ได้ไหม ตัวนี้สามสิบสอง
ควายแม่นาง แสนถ้วนบ่คะ
ครับผม
ควายแม่นางนี่ก็สามตัวก็แสนนะคะเดี๋ยว
ตัวนั้นเลย
ตัวที่สอง
โอ้ยตัวละสามสิบหกห้าร้อย
อันนี้ก็ ตัวนี้สามตัววันนี้เพิ่นก็สิแยกอยู่ แต่เพิ่นว่ารวมกันซื้อนะว่าอัน สามตัวแสนว่าซั่น แม่นางสามตัว สามตัว สามตัว สามตัวแสน สองตัวนี้ แล้วก็ตัวนั้น สามตัวผู้เดี
แม่นางตัวนั้นตัวนี้
ใส่แม่นาง
แม่มันใหญ่อ่ะ
เท่าไหร่คะ
ของผมเนี่ยครับแม่นี่
โอ้แม่นี่บ่ เท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนั้นเจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้า
พูดทักแล้วปะ
แม่นางใหญ่เจ็ดหมื่นห้า อันนี้ก็ของนครรุ่นด้วยกันนะคะ อ่าหมุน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  อ่าหมุนให้เบิ่งแหน่ให้เด้อ่าหมุนหมุน เออ เจ็ดหมื่นห้า
สองตัวสองตัวให้สองหมื่นก็บ่มีควายมาขายเพิ่นแล้ว ตัวสองหมื่นนี่แน่
โอ้อากาศเย็น อากาศเย็นเย็น วันนี้สิไปรอบรอบใหม่รอบแรกหันมันยังมืดอยู่หันนะยังบ่เห็น ไปรอบใหม่บัดนี้ เห็นหุ่งแล้วบัดนี้ เมื่อกี้นี้บ่เห็นหุ่งมันมืด มันหมอกลงนะหมอกลง
แจ้งดี
ค่ะ จะเอาอย่างมากไหมนี่
หมด
หมดแล้วขายแต่เช้าโห โอ้ขายแต่เช้าโหสั่ง ขายตั้งแต่เช้า เนี่ยขายมิแต่ว่ารูปเด้นะหอย ขายอยู่ซื้ออยู่กับว่ารูปรูป <laughs> ตัวนั้นของไผ่นะ
ขายให้ผู้ใหญ่เพิ่นเหรอครับ
เท่าไหร่นะ
เก้าหมื่น
สองตัวนะ
หกหรือเก้าหมื่นเจ็ดนะครับ
สองตัวนะ
ครับแม่ลูกข้างใต้นะครับ
ตัวข้างเทิงนี่เด้
บ่รู้จักเด้อครับ อันนี้
โอ้ทางใต้หันขายละ
ครับกับลูกน้อย
กะ โอ้เก้าหมื่นเจ็ดอันที่มาทายมาหัน เด้เก้าหมื่นเจ็ด เก้าหมื่นเจ็ด ลูกน้อยๆนะลูกน้อย
เหมือนจังแล้ว
ลูกน้อยเก้าหมื่นเจ็ดค่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ตัวนี้เดรุ่นนี้เด รุ่นนี้เท่าไหร่นะ สิบหก สิบหก
อีพ่อโก้ว่าเราบ่ได้สิมบ่พานเด้อว่าซั่น
รุ่นนี้สิบหก คะ แม่นี่เด
นี่เด้ครับ
หกสิบปลายใช่ไหม หกสิบหกสิบปลายหกสิบสาม หกสิบสามรุ่นนี้หกสิบสาม รุ่นนี้สิบหกว่าสันดี รุ่นนี้สิบหกแล้วค่ะ สิบหกค่ะรุ่นนี้แล้วค่ะ รุ่นอ้อๆอันนี้ สิบหก ตัวเมีย โอ้อันนี้เดี๋ยว
อันนี้อยากได้หกสิบสาม
หกสิบสาม
แม่ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมีย
ผู้ด้วยน่ะ
เออลูกลูกลูก
ค่ะ เพชรลำพู
เออ
ลูกนะ
ลูกเป็นของเพชรลำพู
โอ้ลูกเพชรลำพูว่าสัน
เป็นตัวเมีย
ตัวเมีย
เนี่ยใบมีเรียบร้อย
ใบมีเรียบร้อยใส่ค่ะ ใบมีเรียบร้อยว่าสันเดี๋ยว เพชรลำพู ลูกเพชรลำพู ได้จากเดือนแล้วค่ะนี่
สองเดือน
ได้สองเดือน โอ้ห้องเท่าไหร่คะ
หกสิบสาม
หกสิบสาม
หกหมื่นสาม
หกหมื่นสาม ถ้าอันสนใจนี่โทรมาเบอร์ใดคะนี่
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
สามหนึ่งศูนย์
สามหนึ่งศูนย์
หกแปดหกเก้า
หกแปดหกเก้า
ครับควายลูกสอง
ลูกสองอันนี้ลูกสองค่ะ
สูงร้อยสามสิบเจ็ด
สูงร้อยสามสิบเจ็ดเลยค่ะลูกสองค่ะตัวนี้ หกหมื่นสามเนาะ
ครับผม
ลูกเพชรลำพูค่ะ มีใบเรียบร้อยค่ะ สนใจก็โทรมาได้ค่ะ ที่เบอร์นี้นะคะน้าห้อยบ้านไหน
วลิตครับ
วาลิส
วลิศภูมิ
วาลิสภูมิค่ะ อยู่วาลิสภูมิ สนใจก็ทักมาได้นะคะ นี่ค่ะอากาศหนาวแล้วค่ะวันนี้ ผิงไฟพักการผิงไฟ เย็นเย็น อากาศเย็น หนาว เดี๋ยว
ตัวไหน เก้าหมื่นกว่าเก้าหมื่นกว่าได้แม่มาก
ตัวใด ตัวใด
กูครับ
นี่บ่
ครับ
นี่โกนี่บ่ เก้าหมื่นกว่า กลัวเท่าไหร่เก้าหมื่นกว่า
เก้าหมื่นเจ็ดครับ
เก้าหมื่นเจ็ด เก้าหมื่นเจ็ดของเจ้าบ่
ของเสียแบงค์นะครับ
อันนั้นก็ของน้อยแบงอันที่ถ่ายไปนะคะนี่นี่นี่ เพราะว่าตอนนั้นหันมัน มันยังมืดอยู่หั่นนะมาถ่ายอีกรอบใหม่ก็ก็ควายเผือกกับของในห้อยแบงค์คือกัน มีควายเผือก ควายเผือกหนึ่งตัว ในตลาด โอ้แห้งมาเด้อมื้อนี้ซั่นค่ะ ผู้ใดมาก็ดีซั่น โอ้ตอนนี้ห้องเท่าไหร่เนาะ ลักสี่ นี่ ลักสี่
แม่มันก็เจ้าไปถามซื้อแสนหนึ่งก็เจ้าบอกขาย
โอ้
เสือกหัดขามันเขา
มันสกับสนเข้าได้ห้ามือนี่พี่
เออ
บัดนี้มันเป็นเลยแหละ มามือแรกหัดขายนี่
ลูกพันธุ์ใด สายใด <laughs> ลูกสายใด
มันสกับอันนั้นนี่แต่ก็ได้ห้ามือนี่นะมามือแรก
มันก็เลยหามือดิ หลักหกเลยรุ่นนี้
จะขายไหนเอา
หลักหกรุ่นนี้สัน
ขายสี่สิบสอง
สี่สิบสอง สี่สิบสองเอานอนนอน สินอนแล้วมานอนสี่สิบ สี่สิบปลายอย่างสั้นรุ่นนี้ สี่สิบปลาย นี่ เพิ่นกำลังอันต่อรองกันอยู่
มันได้ลูกออกมา
กำลังต่อรองกันอยู่ โอ้อันนี้ไม่ขายแล้ววะ ขายแล้วบ่นี่
ก็ได้น้องเราไปเบิ่งเยอะ
หาก็ได้น้อง
ๆเจ้าเมื่อไว้นี่ว่ะ
เอาไปไว้ฮะติ
มันมาอยู่ลำพวกผมมันโหบมันบ่ได้ดูแลมันปัด
คักอยู่บ่งามอยู่บ่เพราะ
งามอยู่
งามอยู่ งามอยู่สั่น
กล้วยบ้านนี่นะบ้านโนนยังคำ
คนยังคำ
มันยังข้างใส่
โอ้
นอน
ลง
นอนยังคำผุดบึงของหลง มาแตะเซกา คือไปแล้วก็เอาพ่อพันธุ์มาใส่ คักๆกันเนาะเปลี่ยนสายพันธุ์นะพ่อ อันนี้รถสี่รถไปได้สั่น เพิ่นอยากได้ รถสี่ เพิ่นห้องสี่หมื่นห้าเนาะ ให้รถสี่เพิ่นนะ <laughs> แต่ควายเทือกของหลายเนาะ อันนี้ซื้อลำนี้นะคะเปลี่ยนเสือกัน ซื้อแถวนี้เลย
เจ้าเบิ่งพยายามแน่
ขายแล้วบ่
ปั๊บเรียบปั๊บรถปั๊บ
ขายแล้วขายแล้ว
จักแล้วเนี่ย
ขายแล้วบ่
ไอ้เพิ่นตัวไหนสุดตัวนี้เพิ่นตัวไหน
บ่ได้ไหน
บ่ได้ให้
เขาเดินนะเขาเดินจะจูงกิน
ตัวนี้เก้าเจ็ดห้าร้อย
เก้าเจ็ดห้าร้อย
อยากขาย
โอ้รุ่นนี้เก้าเจ็ดห้าร้อยแล้วจ้ะ เก้าเจ็ดห้าร้อย
เห็นอยู่ไปลามไม่ได้เดียว เดี๋ยวผิด
โอ้
ควายบ้านเฮา
เออ เวลาไปนำจันทร์สองเดือน
เก้าเจ็ดห้าร้อย
ไปยังขึ้นไม่ค่อยเลย
สาวเจ็ดเป็นอะไร
อยากซื้อ
อยากซื้ออยากซื้อสั่น รุ่นนี้อยาก อยากสาวเจ็ด อันนี้ค่ะ อันเปรียบเทียบกันนะคะตัวนั้นหันสิบหก ตัวนี้ ตัวนี้สาวเจ็ด รุ่นนี้นะคะสาวนะคะ สองหมื่นเจ็ดสั่น
บ่ข่อยสิไปเอาให้ข่อยขายกล้วยชุดนี้ข่อยจังสิไปเอาให้เด้อ นี่บอกข่อยจะ บ่ข่อย วันพฤหัส
สิบห้า สิบห้าสิบแปดบ่ สอง สองหมื่น
สาม
ค่ะ
เก้าสามครับสิบเก้า
สาวสามกับสิบเก้า อันนี้สิบเก้าสัน อันนี้สิบเก้า อันนี้สาวสาม รุ่นนี้เลยค่ะนี่ รุ่นสาวๆนะรุ่นสาว
บ่ได้ได้จีบ่ได้
สาวสาวสาม สิบเก้า อยากได้ตัวน้อยๆอ้อๆรุ่นอ้อๆ แต่รุ่นนี้หกหมื่นพอได้ค่ะท่านผู้ชม รุ่นนี้หกหมื่น ตัวนี้สาว สาวหาสัน นี่ค่ะเป็นรุ่นๆอยู่เลยค่ะ สาวห้า สาวหาจะประมาณรุ่นนี้แหละค่ะ ตัวผู้ปะ
จ้ะ
ตัวผู้เจ้าปีนะรุ่นนี้
ขวบปีพอดีจ้ะ
ขวบปีพอดี ควายรุ่นปีหนึ่งก็จะซ้ำนี้แหละค่ะ ตัวตัวนั้นหันสิบเก้าพอละเลย ตัวนี้สาวสาม ตัวนี้สาวห้า สาวห้า
ให้มันกิน
ถ้าสนใจก็ทักมาได้ที่เบอร์
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หนึ่งศูนย์สาม
หนึ่งศูนย์สาม
หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งค่ะ ทักมาได้นะคะถ้าเพิ่นยังบ่ขายเพิ่นว่า อันอยู่บ้านไหนคะ
อยู่ข้างบนอยู่ด้วยจ้ะ
ทองโคน ในจังหวัดเราส่งได้
จ้ะ
<laughs> ในจังหวัดเราส่งได้พอละเอาอะไรอัน เอามาใหม่บ่นะหรือหรือว่าเอาเมื่อเด้นั่นเทิงรถพุ่นเด้ กำลังมากำลังเมื่อ อันนี้ก็ทักมาได้นะคะ ที่เบอร์ไห่เมื่อกี้นี่แหละค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า จันทร์หน้าค่ะ ที่ดอนทอยค่ะ รักทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า